กำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันจากเซตของจำนวนเต็มบวกไปยังเซตของจำนวนเต็มบวกนะครับ ความหมายตรงนี้ก็คือแสดงว่าโดเมนกับ range ของ f นะครับจะต้องเป็น จำนวนเต็มบวกทั้งคู่นะครับ โดยที่ โดเมนของ f นะครับจะต้องเท่ากับเซตของ i บวก ส่วน range นะครับจะเป็นสับเซตของ i บวก เงื่อนไขที่ให้มาก็คือข้อ1ครับบอกว่า f ของ f ของ n เท่ากับ 4n บวก15ส่วนข้อ 2 บอกว่า f ของ2ยกกำลัง n เท่ากับ2ยกกำลัง n บวก1แล้วก็บวกด้วย5สำหรับทุกค่าของจำนวนเต็มบวก i ถามหา f ของ 1659 นะครับ ข้อนี้บางคนจะหาคำตอบได้โดยง่ายนะครับโดยการพิจารณาจากข้อ 2 ก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการแสดงวิธรรมเนี่ยคุณต้องทำจากข้อ 1 ก่อนนะครับคือถ้าเกิดเป็นการหาคำตอบโดยที่ไม่ต้องแสดงวิธรรมนะครับข้อนี้คุณพิจารณาข้อ 2 คุณก็ตอบได้เลยนะครับ เพราะว่าบางคนสังเกตว่าด้านขวามือนะครับ2ยกกำลัง n บวก1เนี่ยเราสามารถแยกเป็น2ยกกำลัง1คูณกับ2ยกกำลัง n ได้ ถูกไหมครับแล้วเผอิญว่า2ก้อนนี้หน้าตาเหมือนกันนะครับดังนั้นเขาก็เลยคาดเดานะครับ โฉมหน้าของฟังก์ชัน f ได้ว่า f ของ2ยกกำลัง n เท่ากับ2เท่าของ2ยกกำลัง n บวก5ถ้าเกิดเราเขียนทั่วไปก็คือ f ของ n น่าจะเกิดจาก 2n บวกด้วย5นะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายวิธรรมคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าสำหรับข้อ2เนี่ยมันจะเป็นจริงนะครับก็คือมันจะเป็นจริงสำหรับบางค่าของจำนวนเต็มบวกนะครับข้อนี้ถ้าเกิดสายวิธรรมคุณจะต้องเริ่มจากข้อ1ก่อน ทีนี้การเริ่มจากข้อ1นะครับสังเกตว่าถ้าเกิดเราเอาฟังก์ชัน f นะครับมาหา f ของ f ของ n นะครับ จริงๆแล้วตัวนี้เราสามารถเขียนได้อย่างก็คือเป็น f o f นะครับเรียกว่า composite function ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยเป็นฟังก์ชันพหุนามเชิงเส้นนะครับเพราะนั้นจาก1เนี่ยแสดงว่านะครับจาก1นะครับเราจะได้ว่าฟังก์ชัน f ข้อนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันพหุนามเชิงเส้นด้วยครับ จะเป็นฟังก์ชัน เชิงเส้น เพราะนั้นถ้าเกิด f เป็นฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับเราอาจจะกำหนดให้ f ของ n อยู่ในรูปของ a n บวกด้วย b และเราจะหาค่าของ a กับ b นะครับจากการเทียบสัมประสิทธิ์ถ้าเกิดเราให้ f ของ n เกิดจาก an บวกด้วย b นะครับ f ของ f ของ n อันนี้อย่างงงนะครับ f ของใครให้เอา a คูณแล้วก็เอา b บวกนะครับดังนั้น f ของ fn นะครับก็ต้องเกิดจาก a คูณกับ fn แล้วก็บวกด้วย b นะครับทีนี้คุณก็เอา fn ที่เราสมมติไว้มาแทนครับมันจะกลายเป็น a คูณกับ an บวก b แล้วก็บวกกับ b ทีหนึ่งนะครับจากนี้เราก็เอาจากข้อ 1 มาแทนนะครับข้อ 1 เขาให้ f ของ fn เท่ากับ 4n บวก 15 นะครับตรงนี้แจกเข้าไปจะเหลือเป็น a กำลัง 2n บวกด้วย a คูณ b บวกด้วย b นะครับอันนี้ก็คือจาก 1 นะครับเราจะได้ว่า f ของ fn เท่ากับ 2n บวก 4n บวกด้วย 15 ถูกไหมครับแล้วเราก็ใช้การเทียบสัมประสิทธิ์เอา ตรงนี้นะครับคุณใช้การเทียบสัมประสิทธิ์เอานะครับ เราจะจับค่าหน้า n ก็คือ 4 กับ a กำลังสองมาเท่ากันแล้วก็จับก้อนที่ไม่ติดตัวแปรก็คือ ab กับ b ab บวก b กับ 15 มาเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเทียบสัมประสิทธิ์เราจะได้ a ยกกำลังสองเท่ากับ 4 แล้วก็ a คูณ b บวก b นะครับเท่ากับ 15 ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เราจะได้ค่าของ a ออกมา 2 ค่านะครับก็คือบวกลบ2ครับ ส่วนตรงนี้นะครับคุณอาจจะดึงค่า b ออกมันจะเหลือ a บวก 1 เท่ากับ 15 ครับ เพราะนั้นก็จะหาค่าของ b ได้ เรามี a 2 ค่านะครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ b 2 ค่านะครับ แทนดูเลยก็ได้ครับ เราได้ a ออกมาคือลบ2หรือไม่ก็2ครับส่วนค่า b นะครับมันจะเกิดจาก 15 หารด้วย a บวกด้วย 1 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราแทน a ด้วยลบ2นะครับถ้าเราแทน a ด้วยลบ2ลบ2บวก1ได้ลบ1นะครับเพราะนั้นกรณีนี้จะเหลือ b เท่ากับลบ15ครับ แต่ถ้าเกิดเราแทนค่าของ a ด้วย2 2บวก1ได้3กรณีนี้เราจะเหลือ b เท่ากับ5ครับแล้วก็แน่นอนครับว่าเราจะได้ fn ออกมา2แบบนะครับ แบบที่1นะครับเราจะได้ fn เท่ากับลบ 2n ลบ15ครับ แบบที่2เราจะได้ fn เท่ากับ 2n บวก5ครับ แล้วก็อาศัยข้อมูล2อย่างที่บอกนะครับ เพราะนั้นจาก2นะครับ จากข้อมูลที่2เนี่ยเราจะได้ว่า f ของ2ยกกำลัง n เท่ากับ2คูณกับ2ยกกำลัง n บวกด้วย5ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าก้อนนี้มันต้องมีค่าเป็นบวก ถูกไหมครับเพราะว่าก้อนนี้มันจะมีค่ามากกว่า0เสมอนะครับ ดังนั้นแสดงว่า f ของ n ในข้อนี้จะต้องเท่ากับ 2n บวกด้วย5เพราะว่าถ้า n เป็นเลขบวกลบ 2n จะเป็นเลขลบ ลบ 2n เป็นเลขลบลบอีก15ก็เป็นเลขลบด้วยนะครับหรือจริงๆแล้วข้อนี้ไม่ต้องใช้ข้อ2ก็ได้นะครับเพราะโจทย์กำหนดแต่แรกแล้วว่า f ของเราเป็นฟังก์ชันจาก i บวกไป i บวกแสดงว่า n ต้องเป็นเลขบวกแล้วก็ค่าที่เกิดขึ้นต้องเป็นเลขบวกด้วยนะครับก้อนแรกมันจะมีค่าน้อยกว่า0เสมอนะครับเมื่อ n เป็นเลขบวก นะครับก้อนนี้มันจะน้อยกว่า0เสมอนะครับเมื่อ n เป็นเลขบวก เพราะนั้นถ้าเกิด n เป็นจำนวนเต็มบวกแล้วก้อนแรกมีค่าเท่ากับ0อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ส่วนก้อนนี้มันจะมากกว่า0เสมอนะครับเมื่อ n เป็นเลขบวก ก็แปลว่าข้อนี้ f n เกิดจาก2คูณ n บวกด้วย5ครับ เขาต้องการหา f ของ1 6 5 9นะครับก็คือจริงๆข้อนี้ถ้าเกิดคนไหนไม่คิดมากก็อาศัยการดูข้อสอบแล้วก็เดารูปแบบแล้วก็ตอบได้เลยนะครับ คำตอบเราเท่ากับ2เท่าของ1659บวกด้วย5ครับ1659คูณกับ2นะครับ1659คูณ2ได้3318บวกอีก5ก็เป็น3323นะครับตอบ3323ครับ